พอแพร พอดแคสต์ที่แคร์สุขภาพทุกเรื่องของผู้หญิง
สวัสดีค่ะ แพรนะคะ แพทย์หญิงอัศมาวานิชตันติกุลค่ะ วันนี้นะคะ พอแพรพาสวยก็จะกลับมากับหมอไหมอีกครั้งหนึ่งมาต่อกันในเรื่องของสิวนะคะ หมอไหมแพทย์หญิงชื่นกมลอึงพิทักษ์พันธ์นะคะ ก็จะมาเล่าในเรื่องของสิว การรักษาสิวกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะหมอไหม
สวัสดีค่ะหมอแพรหมอใหม่นะคะแพทย์หญิงชื่นกมล อึงพิทักษ์พันธ์นะคะเป็นแพทย์เฉพาะทางด้านผิวหนังค่ะ
ค่ะ วันนี้หมอไหมก็จะมาเล่าในเรื่องของสิวกันเพิ่มเติมเนาะ หลักๆจะเป็นเรื่องการรักษา จริงๆคนก็อาจจะรอคอยเรื่องการรักษาแหละว่าเราจะ
<laughs>
รักษาสิวกันยังไงได้บ้าง เพราะเรารู้เรื่องของความรุนแรงไปแล้วว่าสิวรุนแรงมากน้อยอักเสบไม่อักเสบเนาะ แล้วก็เรื่องของอาหารฮอร์โมนอะไรกันไปบ้าง ส่วนวันนี้จะมาหลักๆเลยเน้นเรื่องการรักษานะคะ
ใช่ค่ะคราวที่แล้วเราพูดเรื่องความรุนแรงของสิวกันไปแล้วนะคะเราก็จะมาเริ่มจากความรุนแรงที่น้อยก่อนเลยนะคะความรุนแรงน้อยโดยทั่วไปเราใช้ยาทาเป็นหลักนะคะโดยทั่วไปเนี่ยต้องดูว่ามีสิวชนิดไหนเด่นนะคะยากลุ่มนี้มีอันแรกที่นึกถึงก็คือเป็นเบนโซอิลเพอรอกไซด์ค่ะหรือที่เราเรียกว่า
อืม
บี พี นะคะ
อื
บี พี เนี่ย
ม
เราจะใช้ในการฆ่าเชื้อ P. acne แล้วก็ลดการอุดตันของรูขุมขนนะคะเป็นรูปแบบการทา
โอ้อันนี้ก็คือได้ทั้งสองอย่างเนาะ สาเหตุรูขุมขนกับสาเหตุของตัวแบคทีเรียได้ด้วยทั้ง่คู่อ๋อ
ใช่ ใช ค่ะได้สองกลไกเลยก็เป็นรูปแบบนะคะจะเป็นการทาบางคนทาทิ้งไว้บางคนทาแล้วล้างออกนะคะก็จะมีขนาด สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยการเลือกใช้เปอร์เซ็นต์ยาที่ใช้เนี่ยขึ้นอยู่กับผิวของเรานะคะถ้าผิวค่อนข้างแห้งระคายเคืองง่ายเราอาจจะใช้แค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนคนที่เป็นผิวมันเนี่ยอาจจะใช้ได้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
อืม แล้วยาพวก บี พี เจลพวกนี้นี่คือเราไปซื้อเองตามร้านขายยาได้ไหมคะ
ที่ร้านขายยามีค่ะ คือยากลุ่มนี้ค่อนข้างปลอดภัย สามารถใช้ได้แล้วก็ไม่มีการดื้อยาค่ะ แต่ข้อควรระวังเนี่ยต้องระวังเรื่องการระคายเคือง จากที่เราใช้เช่นเปอร์เซ็นต์สูงเกินไปหรือว่าทานานเกินไปอะค่ะ
อืม ก็คืออาจจะเริ่มจาก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อน แบบน้อยๆก่อนใช่ไหมคะโอเค
ใช่ ค่ะใช่จริงๆเริ่มเปอร์เซ็นต์น้อยดีก่อน
น้อยดีกว่าเนาะ ก็ลองดูก่อน โอเค แล้วยาทาตัวอื่นมีอีกไหมคะ นอกเหนือจาก บี พี
มีค่ะ กลุ่มที่สองก็คือเป็นกลุ่มอนุพันธ์ของวิตามิน เอ ค่ะ
อื
ในเมืองไทยหลักๆที่เราเห็นบ่อยๆก็คือมีสองตัวคือเป็นเตติโนอิน
ม
แล้วก็ตัวอะแดปพาลีนนะคะ
อืม
เตติโนอินเนี่ยก็มี
อืม
ศูนย์จุดศูนย์สองห้าเปอร์เซ็นต์ กับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ การเลือกใช้ก็ขึ้นกับผิวเหมือนกันค่ะ ส่วนอะแดปพาลีนเนี่ยจะมีการระคายเคืองที่น้อยกว่าค่ะ
อืม อืม แต่พวกนี้คือ คือแบบชื่อมันคุ้นมาก พอรู้สึกว่าเป็นชื่อที่แบบห้ามใช้ในคนท้องเนาะ พวกวิตามิน
ใช่
เอหลักๆเลยคนท้องนี่คือไม่แนะนำให้ใช้
ใช่ ค่ะ
ไม่ว่าจะกินหรือทาก็ตามใช่ไหมคะ
ไม่แนะนำ ใช่ค่ะไม่แนะนำให้ใช้ในคนท้องเลยค่ะ
อืมโอเค ก็เป็นวิตามิน เอ ทาทา
ใช่
ทาลดสิวเนาะ
ซึ่งวิตามิน เอ เนี่ยค่ะ จะดีตรงที่ลดการเกิดการอุดตันของรูขุมขนเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็มีการลดการอักเสบได้ด้วย
อืม
ก็จะเป็นสองกลไกเบื้องต้น
อ๋อ ก็คือจะคนละกลไกกับอันที่เป็น บี พี ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ ต่อมาเป็นกลุ่มที่สามค่ะ จะเป็นกลุ่มยาปฏิชีวนะแบบทาค่ะ ก็จะมีฤทธิ์ต้านการอักเสบได้เหมือนกันค่ะ
อืม
ลดการอักเสบได้ ต้านแบคทีเรียได้ การใช้ยากลุ่มนี้ก็จะเหมาะกับบริเวณที่มีสิวอักเสบค่ะ แต่ก็ไม่ควรทาเป็นตัวเดี่ยวๆ โดยที่ไม่ใช้ยาตัวอื่นร่วมด้วยค่ะ เพราะว่าจะมีความเสี่ยงในการดื้อยามากขึ้นค่ะ
อ๋อ ก็คือเราควรทาอาจจะเป็น บี พี ก็ได้หรือวิตามิน เอ ก็ได้เราอาจจะไปควบคู่กับยาทายาปฏิปฏิชีวนะร่วมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ยาปฏิชีวนะที่เราเห็นกันตามท้องตลาดก็เป็นคลินดาไมซิน อิริโทรไมซินนะคะ
อ่านึกออกที่แบบเป็นทาเป็นน้ำน้ำหยดทา
ใช่ มีแบบน้ำแบบเจลหลายรูปแบบค่ะ
ซึ่งพวกนี้เราทาแล้วคือเราสามารถทาไปเรื่อยๆจนสิวมันหายก็คือหยุดทา
ใช่ ถ้าสิวอักเสบหายแล้วก็ควรจะหยุดทาค่ะ ไม่ควรทาต่อเนื่องและอย่างที่บอกก็ควรใช้ร่วมกับยาทาตัวอื่นด้วยค่ะ
อื ม แต่ถ้าแบบเป็นยาทาตัวอื่นอย่างเช่น บี พี ที่หมอไหมบอกว่ามันก็ปลอดภัยถ้าเราทา บี พี ทาทุกวันอย่างนี้ได้ไหมคะ
ทาได้ค่ะ ถ้าไม่มีการระคายเคืองนี่ทาได้เลยค่ะ
อ๋อก็คือเหมือนทาแบบป้องกันเราไม่อยากเรากลัวเกิดสิวก็ทาไปได้เลยอ๋อ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคยาทาหลักๆสามอย่างเนาะ
ใช่ค่ะ แต่การเลือกใช้ยาก็มีข้อควรระวังในการใช้ยานะคะ อันแรกก็คือควรจะเลือกให้เหมาะกับชนิดของสิว อย่างที่บอกก็คือกลุ่มที่มีคอมิโดนเป็นพวกอุดตันทั้งหลายเนี่ยควรจะใช้เป็นอนุพันธ์วิตามิน เอ เป็นหลัก ส่วนที่เป็นอักเสบเนี่ยก็ควรจะใช้ยาปฏิชีวนะควบคู่กับการใช้ตัวเบนโซอิลเพอร์ออกไซด์เพื่อลดการดื้อยา
อืม อืม
แล้วก็การใช้ยาเนี่ยอย่างที่บอกว่าไม่ควรใช้ยาตัวเดียว ควรใช้ยาหลายชนิด ซึ่งเป็นข้อดีนะคะ เพราะว่าเราจะได้ป้องกันกลไกต่างๆที่ทำให้เกิดสิวที่เรากล่าวไปแล้วข้างต้นสี่กลไกนั้น การใช้ยาหลายๆตัวก็เหมือนมีอาวุธหลายอย่างทำให้เรารักษาสิวได้ดีขึ้นค่ะ
อืม แต่อย่างนี้แบบเราจะรู้ได้ไงว่าสิวเราอักเสบหรืออุดตันหรือยังไงหรือว่าจริงๆหมอไหมก็แนะนำว่าให้ไปหาหมอเหอะให้หมอเขาดูให้ดีกว่า
จริงๆแนะนำให้พบแพทย์ดีกว่าค่ะ เพราะว่าสิวบางคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นสิว
อืม
แต่จริงๆอาจจะเป็นโรคอื่นมีรูขุมขนอักเสบ
เออหรือเป็นผื่นบางทีแบบขึ้นที่หน้าเราไม่รู้อย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ แนะนำให้พบแพทย์ดีกว่า
อืมโอเค
แล้วก็การใช้ยารักษาสิวนะคะ ก็อีกอย่างหนึ่งที่ฝากก็คือควรจะหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งหลบแดด แล้วก็ใช้พวกครีมกันแดดให้สม่ำเสมอค่ะ เพราะว่าการใช้ยาเนี่ยก็มีโอกาสจะทำให้ผิวไวแสงมากขึ้นได้ค่ะ
อืมก็คือเหมือนกับว่าพอพอโดนแดดปุ๊บเราก็มีโอกาสที่จะแบบเหมือนดำง่ายขึ้นเหรอ
เป็นจะมีโอกาสแดงได้มากขึ้นค่ะ
อ๋อแดงมากขึ้นแล้วก็แบบได้รับอันตรายจากแสงแดดมากขึ้นง่ายกว่าป่กติ
ใช ใช่ค่ะ
อื
ก็เลย
ม
แนะนำว่าควรจะป้องกันแสงแดดด้วย
ซึ่งถ้าทาครีมกันแดดนี่เราก็ทายาสิวหรือครีมกันแดดก่อนต้องทาอะไรก่อนดีคะ
ต้องทายารักษาสิวก่อนค่ะ แล้วก็ครีมกันแดดเนี่ยเป็นตัวสุดท้ายค่ะ
อืม อ๋อก็คือทาทับไปได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ อ๋อ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการโดนแดดเนี่ย ยารักษาสิวกลุ่มอนุพันธ์วิตามิน เอ ค่ะ รุ่นที่เป็นเตติโนอินเนี่ย มักจะมีความไม่ทนต่อแสงแดด เพราะฉะนั้นเนี่ยการทาเนี่ยเราควรจะทาแต่เฉพาะเวลาก่อนนอน ไม่ควรทาตอนกลางวันค่ะ
อื ม คือหมายถึงว่าถ้าทากลางวันแล้วมันจะออกฤทธิ์ไม่ดีเหรอคะ
ใช่ ใช่ค่ะ จะไม่มีมีความแบบไม่ทนต่อแสงแดดทำให้ออกฤทธิ์ได้ไม่ดี
อ๋อ
แล้วก็ถ้าทาเตติโนอินเนี่ยก็ไม่ควรทาในเวลาเดียวกับการทาเบนโซอิลเพอร์ออกไซด์ค่ะ
เออ
เพราะว่าก็จะทำให้ประสิทธิภาพของเตติโนอินเนี่ยไม่ดี
อ๋อก็คืออย่างเช่นเราทาเบนโซอิลตอนเช้าแล้วเราก็ทาวิตามินเอตอนเย็นได้แล้วยาฆ่าเชื้อเราทาตอนไหนก็ได้
ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค
ใช่
วันนี้เพิ่งเคยรู้เลยว่าแบบต้องทาคนละรอบกันแต่ก็คิดเหมือนกันนะว่าถ้าสิวเม็ดเดียวกันเราทาหลายๆอย่างไปพร้อมกันมันก็จะดูแบบสิวงงไหมเนี่ยว่าเราจะ
<laughs>
ว่าเราจะแบบใช้อะไรรักษากันแน่อืม
ใช่แล้วก็เพิ่มโอกาสการระคายเคืองด้วย
แล้วถ้านอกเหนือจากยาทาคะเมื่อเมื่อไหร่เราถึงแบบจำเป็นต้องใช้ยากิน
อ๋อการใช้ยากินนะคะ ยารับประทานเนี่ยก็คือความรุนแรงตั้งแต่ปานกลางจนถึงรุนแรงมากเป็นต้นไปค่ะ
อืม
เราก็จะมียากิน ยากินเนี่ยเป็นกลุ่มยาปฏิชีวนะแบบกินก็มีนะคะ กลุ่มยาตัวนี้ก็เป็นกลุ่มเตตราไซคลิน ด็อกซีไซคลิน หรือเป็นอีริโทรไมซินอาจจะเคยพอคุ้นชื่อกัน
อืมคุ้นๆค่ะ
ใช่ค่ะ แต่กลุ่มที่เราสั่งบ่อยๆในเมืองไทยก็จะเป็นกลุ่มด็อกซีไซคลิน แต่ยากลุ่มนี้ได้ผลค่อนข้างดีค่ะ
อืม
แต่ต้องระวังเรื่องการที่ทำให้ไวแสงเพิ่มขึ้นเหมือนกันค่ะ แล้วก็อาจจะมีผลข้างเคียงเรื่องคลื่นไส้อาเจียนได้
อืมด็อกซี่ไซคลินนี่คุ้นเลยใช้รักษาตกขาวได้
ค่ะ อ๋อใช่ค่ะคุณหมอแพรน่าจะใช้บ่อย
<laughs> อืมโอเค
ค่ะ
ก็คือเป็นยาฆ่าเชื้อเนาะ
ใช่ แต่ยากลุ่มนี้ไม่แนะนำให้ซื้อรับประทานพร่ำเพรื่อนะคะ เพราะว่าควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ แล้วก็ระยะเวลาที่ใช้เนี่ยไม่ควรเกิน สามถึงสี่ เดือนขึ้นกับอาการของสิวอะค่ะ
อืมเพราะใช้นานเกินอาจจะดื้อยาได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่ควรใช้การรับประทานยากลุ่มนี้อย่างเดียว เพราะว่าจะดื้อยา แล้วก็ควรจะใช้ยาทาเนี่ยร่วมด้วยกับยากินนะคะ เพราะว่าการทายาเนี่ยจะช่วยลดโอกาสการดื้อยาได้ แล้วก็พอเราหยุดยาปฏิชีวนะแบบกินแล้วเนี่ยก็สามารถรักษาสิวด้วยการทายาต่อได้ค่ะ
อืมแล้วยากินนี้มันมีอย่างอื่นอีกไหมคะพวกวิตามินเอเรากินได้ไหมคะหรือว่ามีแต่ทาอย่างเดียว
ได้ค่ะ นอกจากวิตามิน เอ เมื่อกี้เรามีแบบทาแล้วใช่ไหมคะ เรามีแบบกินด้วยนะคะ แบบกินเนี่ยมีหลายตัวเลยค่ะ มีชื่อการค้าหลายอย่าง วิตามิน เอ เนี่ยประโยชน์ของเขาก็คือช่วยลดขนาดของต่อมไขมัน ลดการสร้างตัวน้ำมันนะคะ แต่การทานวิตามิน เอ เนี่ยปัจจุบันเนี่ยสามารถหาซื้อได้ง่ายขึ้นซึ่งไม่แนะนำเลยนะคะ เพราะว่าการรับประทานยาเนี่ยควรจะตามดุลยพินิจของแพทย์นะคะ เพราะว่าจะต้องมีการตรวจ
อืม
มีการตรวจปัสสาวะ มีการตรวจเลือดก่อนที่จะให้ยา แล้วก็ต้องมีการปรับขนาดยาให้เหมาะสม
อืม คือมันอาจจะมีผลข้างเคียงเยอะถ้าเรากินเองบางทีอาจจะอาจจะมีผลข้างเคียงกับร่างกายใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ เพราะว่าในผู้หญิงที่ตั้งมีโอกาสจะตั้งครรภ์ได้เนี่ย ถ้ารับประทานช่วงที่ตั้งครรภ์เนี่ย จะมีผลต่อการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์ได้ค่ะ
อื
อันนี้ก็เลยต้องควรจะต้องตรวจปัสสาวะก่อนทดสอบการตั้งครรภ์
ม อ๋อดูการตั้งครรภ์แต่มันอาจจะมีผลกับตับกับอะไรได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะยากลุ่มนี้มีผลกับตับทำให้เกิดตับอักเสบได้มีผลต่อไขมันในเลือดทำให้ไขมันในเลือดสูงเป็นกลุ่มไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอลสูงได้ค่ะ
อื ม โอ้จริงๆก็มีโทษหลายอย่างเหมือนกันนะก็ต้องน่าจะปรึก่ษาแพทย์ก่อนเนาะ
ใช ใช่ค่ะเป็นยาที่ต้องระมัดระวังเลยในการใช้ค่ะไม่ควรไปซื้อยาทานเองนะคะ
อืม ทีนี้อีกเรื่องอะค่ะคือเคยได้ยินเรื่องแบบคนเขากดสิวกันเหมือนแบบเป็นสิวแล้วก็กดเอากดเองเงี้ยมันได้ไหมอะมันจะกรณีสิวแบบไหนอะคะแล้วมันช่วยมากน้อยแค่ไหน
อืม อืม จริงๆการกดสิวเนี่ยเราใช้ในสิวกรณีที่เป็นสิวอุดตันนะคะแต่ควรจะเป็นอุดตันที่หัวเปิดแล้วไม่ใช่อุดตันหัวปิดกดสิวเองได้ไหมจริงๆไม่แนะนำนะคะเพราะมีโอกาสทำให้เกิดแผลแผลเป็นได้ค่ะแนะนำให้ผู้เชี่ยวชาญดีกว่าเพราะบางทีเราไม่แน่ใจว่าหัวสิวเปิดหรือยังการกดถูกต้องหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ อืม อืม อืมก็คือต้องให้หัวสิวมันเปิดก่อน
ใช่
ด้วยแล้วพอกดปุ๊บมันก็จะเหมือนมีไขมันออกมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เหมือนเราเป็นการเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะ เอาให้ไขมันมันออกไปมันก็จะได้หายแล้วก็ค่อยรักษาด้วยวิธีอื่นต่อ
ใช่ ใช่เป็นการรักษารูขุมขนอุดตันแบบหนึ่งค่ะ
อืมซึ่งก็เป็นหนึ่งในวิธีเหมือนกันเราสามารถไปรักษาที่คลินิกหรือว่าไปหาหมอก็ได้เขาก็จะกดให้เราได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะแต่ไม่แนะนำให้ซื้อที่กดสิวมากดเองนะคะ
อ๋อ อืมเพราะอาจจะผิดวิธีเนาะเพราะเคยจริ่งๆเคยกดเองแล้วแบบพอกดปุ๊บก็มันเหมือนจะดีขึ้นแค่วันนั้นวันถัดมามันขึ้นใหม่
ใช ใช่
ที่ตำแหน่งเดิมแล้วแดงกว่าเดิมคืองง
บางคนกดแล้วอักเสบไปเลยค่ะ
ใช่เคยเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยกดสิวมันทำได้จริงเหรออ๋อแต่ก็ต้องแบบโดยผู้เชี่ยวชาญคนที่ชำนาญเนาะ
อืม ใช่ ค่ะ
แล้วนอกเหนือจากวิธีกินวิธีทาหรือว่ากดสิวมันมีวิธีอื่นอีกไหมคะ
มีค่ะถ้าเกิดเป็นสิวที่อักเสบมากๆจนถึงขนาดมีซีสต์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะใช้เป็นวิธีการฉีดยารักษาสิวร่วมด้วยจะเป็นกลุ่มสเตียรอยด์ค่ะแต่ว่าอันนี้เราทำโดยผู้เชี่ยวชาญมีการใช้ยาขนาดที่เหมาะสมนะคะ
อืม คือฉีดไปที่สิวเลย
ใช่ตรงบริเวณที่เป็นสิวเลยค่ะ
อ๋อ อ
ต้องควรไม่ควรฉีดเองนะคะควรจะฉีดโดยผู้เชี่ยวชาญ
ืม เออก็ดูน่ากลัวอยู่ ไม่น่าจะมีคนกล้าฉีดเองเท่าไหร่ดูแล้วแบบน่ากลัว
<laughs>
แต่ต้องฉีดไปที่สิวแล้วให้มันยุบ
ค่ะ ใช่จะช่วยลดการอักเสบได้ค่ะถ้าฉีดเองเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้มีผลข้างเคียงได้บางทีอาจจะเกิดเป็นรอยบุ๋มได้ค่ะแต่รอยบุ๋มืที่เกิดจากการฉีดกลุ่มเนี้ยก็ไม่ต้องกังวลนะคะจะหายได้เองใน
อืม อ ม
สองถึงสาม เดือนค่ะ
อ๋ออูนานเหมือนกันเนาะสองสามเดือน
ค่ะใช่
และอีกอย่างหนึ่งอะค่ะเคยได้ยินว่าแบบใช้พวกกรดหรืออะไรอย่างเงี้ยมาทาที่สิวแต่ไม่รู้กรดอะไรคือเคยได้ยินมามันมันมีไหมคะ
อืมค่ะมีการใช้กรดนะคะมาทาบริเวณสิวได้ตรงบริเวณที่เป็นสิวอุดตันค่ะเพื่อลดคอมีโดนืได้เช่นเป็นพวกกรดผลไม้กรดซาลิซิลิกค่ะหรือไตรคลอโรอะซิติก
อ ม
acid แต่ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยต้องเป็นการควบคุมของแพทย์
อ
เปอร์เซ็นต์ขนาดืน้อยๆที่เราใช้ตาม
ม
ทั่วไปในเครื่องสำอางอาจจะไม่ได้ผลค่ะควรจะให้แพทย์ทำ
อ๋อก็คือซื้อมาเองอาจจะไม่ work ไปหาหมอดีกว่าเนาะอื่
ใช่ ค่ะใช
มโอเค มีวิธีอื่นๆอีกไหมคะเนี่ยจริงๆเรารู้กันไปเยอะมาก
มีค่ะ มี มีการใช้เลเซอร์ด้วยค่ะ
เลเซอร์ก็มีเหรอคะ
ใช่ใช่เพราะว่าเลเซอร์เนี่ยสามารถใช้รักษาพวกสิวรอยแดงได้เป็นกลุ่ม Pulse Dye Laser หรือว่าจะรักษาแผลเป็นโดยใช้กลุ่ม Fractional Laser ได้ค่ะ เรื่องเลเซอร์เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อืม เยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่
คือแค่นี้ก็รู้สึกว่าแบบเป็นเรื่องคือสิวนี่มันดูเป็นปัญหาโลกแตกอะคือคนเป็นสิวก็ไปหาหมอมันดีขึ้นปุ๊บก็เป็นใหม่ดีขึ้นปุ๊บก็เป็นใหม่คือหมอสิวคือรู้สึกว่าแบบเป็นสิ่งที่ต้องมีหลายๆคนคือคนรอบข้างอะต้องมีต้องมีคนที่ต้องไปรักษาสิวอะต้องไปหาหมอนะซึ่ง
ใช
จริงๆก็อย่างที่หม่อไหมแนะนำนะคะเราก็แบบไม่ได้อยากให้ไปซื้อยามาทามากินเองเพราะว่าบางทีมันอาจจะมีผลเสียมากกว่าผลดีด้วยซ้ำแล้วบางทีมันอาจจะเรื้อรังไปยาวแล้วมันก็ไม่แบบไม่หายสักทีก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
แต่ก็สรุปหลักๆวันนี้เดี๋ยวขอลองสรุปหน่อยให้หมอไหมจะได้รู้ว่าเอ้ยเราเข้าใจถูกไหม
ได้
ก็เรื่องการรักษาสิวจริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับระดับความรุนแรงของสิวแล้วก็ชนิดของสิวด้วยเนาะซึ่งถ้ารุนแรงไม่ไม่มากอาจจะเริ่มจากยาทาก่อนยาทาหลักๆก็มีสามอย่างใช่ไหมคะก็จะมี
อืม
บี พี เจล บี พี ที่เอาไว้ทาใช่ไหมคะวิตามิน เอ แล้วก็เป็นพวกยาปฏิชีวนะซึ่งพวกนี้กลไกต่างกันเวลาทาก็อาจจะแนะนำว่าให้ใช้หลายๆอย่างร่วมกันแต่ถ้าเป็นพวกวิตามิน
ค่ะ
เอ ไม่ค่อยแนะนำให้ทาแบบเราไปออกแดดก็แนะนำว่าทาก่อนนอนดีกว่าส่วนตัว บี พี ก็อาจจะไปทาตอนเช้าวิตามิน เอ ก็อาจจะทาตอนเย็นแบบนี้นะคะแต่ถ้าเป็นพวกของยากินก็อาจจะมีทั้งยาปฏิชีวนะหรือว่าเป็นพวกวิตามิน
ค่ะใช่
เอ เหมือนกันแต่พวกนี้ก็แนะนำให้ไปปรึกษาแพทย์ดีกว่าเนาะ
ค่ะ ใช่
เรื่องอื่นๆก็ไม่ว่าจะเป็นกดสิวหรือว่าฉีดยาหรือว่าทาพวกกรดหรือเลเซอร์อะไรต่างๆก็ทำได้แต่ยังไงก็ต้องไปปรึกษาแพทย์อยู่ดีคือโดยทั้งหมดก็แนะนำให้ไปปรึกษาแพทย์ก่อนแต่มันก็มีหลายวิธีเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ มีหลายวิธีค่ะ การรักษาสิวนี่มีหลายวิธี การดูแลผิวที่เหมาะกับผิวที่เป็นสิวก็ควรจะต้องปรึกษาแพทย์ค่ะ
อืมอย่างนี้ถ้าสมมติหลายๆคนอ่ะฟังและรู้สึกว่าอยากจะไปรักษาสิวอยากจะไปหาหมอไหมติดต่อหมอไหมได้ที่ไหนดีคะมีช่องทางไหนที่จะติดต่อหมอไหมได้บ้างไหม
ตอนนี้นะคะเบื้องต้นก็ติดตามทางช่อง porpear ก่อนนะคะ
อ๋อติดต่อมาทาง porpear เลย
ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือออกตรวจอยู่ที่สถาบันโรคผิวหนังนะคะ
อืมก็อาจจะไปหาหมอไหมได้ที่สถาบันโรคผิวหนังนะคะหมอไหมชื่นกมลอึงพิทักษ์พันธ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้ได้รับความรู้กันไปมากมายจากหมอไหมนะคะก็หมอแพรกับพอแพรกับหมอไหมก็ขอลาไปก่อนนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยังไงก็ฝากติดตาม porpear นะคะ ได้ที่ YouTube Channel Spotify Apple Podcast แล้วก็ Facebook กับ Blockdit ด้วยนะคะ ถ้าฟัง porpear แล้วพอใจฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แพรลาไปก่อนค่ะ